แต่ว่าก่อนที่จะเจอต้องมีอะไรแบบเรียกว่า
อีกแล้วเหรอ
เออนิดนึงนะคะก่อนที่จะเจอก็ต้องมีเสียงกรองนิดนึง
รุ่งก่อนเหรองั้นพบกับ
อ่า
Bazoo เลยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหม
สวัสดีค่ะ
เราเจอกันรวดเร็วทันใจมากทีเดียวนะฮะเรียกว่า
อ้าว กำปั้นเห็นพี่เดียวตัดผมกำปั้นกำปั้นรีบเปลี่ยน
นี่ไม่ไม่รู้จักเหรอฝาแฝดเนี่ยนี่รู้สึกมั่ง
น่ากลัวมากเลยไม่กลัวอย่างยิ่งเลยนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทั้งสามคนเป็นไงบ้างสบาย
เอ อ
ค่ะ
ดีกันไหม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่
ครับ
สวัสดีนะคะ
ะ สบายดีกันไหมเอ่ย
สบายดีค่
สบายดีครับ
ผมไม่สบายครับ
ะ
เริ่ม
เป็นเป็นอะไรเหรอคะ
คิดถึงรายการนี้ฮะ
โอ
นี่
้
แล้วกะแล้วกะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กับกำปั้นกลับไปก่อนนะเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์โจอี้นิดนึง
กะว่าจะเริ่มคำถามสบายๆแหมโจอี้มีมุกมาจนได้เลยใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้คงไม่ต้องแนะนำตัวนะครับว่าใครเป็นใครเพราะว่าทุกคนนั้นรู้จักกันดีอยู่แล้วนี่คือขวัญใจคนรุ่นใหม่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีผลงานที่ได้รับการตอบรับอย่างโอ้โหล้นหลามมากทีเดียวนะครับและตอนนี้ก็มาพร้อมกับอัลบั้มใหม่แล้วนะครับ Hole Hole ใช่ไหมฮะ
โอเลโอเล่ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องถามก่อนเลยครับว่า Hole Hole นี่มีความหมายอะไรยังไง
อืม
อืมโฮเล่โฮเล่ก็ เอ่อเป็นคำชักชวนนะให้มาสนุกกันนะครับโฮเล่โฮเล่ก็คือสนุกสนานอย่าเหงาอย่าเศร้าอย่าซึมอะไรอย่างเงี้ยคือสนุกด้วยกัน
อืม ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นไปแบบว่า เอ๊ะ มาโฮเลโฮเล่กันเถอะ
อ่า
อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ่าฮะ
แล้วโฮเล่เปล่า
โฮเล่ดิ
ไม่อย่าง
อ่า
อ่า
ของน้องบีต้องเป็นฮุยเล่ฮุยหรือเปล่า <laughs> อย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้แต่โฮเลโฮเล่นี่คือความหมายของ Bazoo ก็คือมาสนุกกัน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ว Hole Hole ก็เป็นอ่าชื่อเพลงเพลงหนึ่งในอัลบั้มของพวก
แล้วนะคะ
ใช่
เราด้วยนะคะ
อื
เพลงมันมากเพลงนี้นะครับ
ม
จ้าแล้วก็พูดถึงคอนเซปต์อัลบั้มกันดีกว่า คอนเซปต์อัลบั้มเนี่ยแตกต่างจากชุดที่แล้วยังไงเอ่ย
ถามกันดีกำปั้นแล้วกัน
คอนเซปต์ของ Bazoo นะครับก็ยังคงเป็น Variety Dance เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเด่นชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็
ใช่แล้ว
มีความละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็สิบเพลงทั้งทั้งสิบเพลงเนี่ยในอัลบั้มเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปจะมีแต่ละเพลงนี่จะมี character ที่โดดเด่นกันต่างกันไปนะครับ
ฮะครับผมและทีนี้อีกอันหนึ่งที่เห็นชัดเจนมากสำหรับการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะนี่เลยครับ คอนเซ็ปต์ในชุดเสื้อผ้า
ใช่
การแต่งตัว
เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเลย
สีสัน
อัลบั้มชุดนี้วางคอนเซ็ปต์ในการแต่งตัวยังไงบ้างครับ
จริงๆ แล้วในอัลบั้มชุดนี้นะคะ พวกเราก็ได้ drop โทนสีลงจากอัลบั้มชุดที่แล้วนะคะ จะเน้นเป็นในโทนสีสีขาว สีเงิน แล้วก็สีฟ้าแดงอย่างที่เห็นนี้นะคะ แล้วก็อาจจะค่อนข้างเป็นสไตล์ที่ต้อนรับยุค
ปีสองพัน
สองพัน
โอ้โหทันสมัยน่าดูนะครับ
อ่าฮะ
อ่า
ครับผม
ไม่ได้ละแล้วพูดถึงการเตรียมงานดีกว่าจากอัลบั้มชุดที่แล้วถึงอัลบั้มชุดนี้เนี่ยอัลบั้มชุดนี้พอเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยมีการเตรียมงานนานไหมคะ
ก็ประมาณสักสี่ห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือนได้ฮะ
อ่าฮะ
ก็ เริ่มต้นเราก็วางที่ คอนเซ็ปต์ประมาณละครเพลง ประมาณนั้นนะฮะก็คือแบบเป็นละครเพลงแต่คราวนี้เนี่ย
ยังไงเอ่ย
ทางผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าถ้าเป็นละครเพลงเนี่ยมันรู้สึกว่ามันคนดูคนฟังเนี่ยจะเข้าถึงยากแล้วก็เลยเอาเป็นแค่สื่อเรื่องราวของพวกเราทั้งสามคนให้ลงเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะออกมาเป็น
อืม อืม
อืม
ลักษณะของเพลงเล่ากันสู่กันฟังแซวกันมั่ง
ใช่แล้วค่ะ
รับกันมั่งส่งกันมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับมีเพลงอะไรบ้างที่เพลง
แล้วก็ อย่างเช่น
ก็จะมีอย่าง จดหมายขีดซอง
อ่า
อ่
นะฮะม
ชัดเจน
า
ี อย่าจ้อแจ๊อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเรื่องราวของพวกเราที่แบบ
ครับผม นอกเหนือจากนั้นก็ไปหาฟังกันเองแล้วครับวางแผนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
วางแผนแล้ว
วางแผนแล้ว
เราพูดให้เราพูดให้อยากฟังแค่นี้เองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
โอเคเวลาในห้องอัดนี่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่าอัลบั้มชุดนี้กับอัลบั้มชุดที่แล้วนี่ห่างกันไม่นานนักใช่ไหมฮะแต่เรียกว่าความแรงนั้นต่อเนื่องทีเดียวอัลบั้มชุดที่แล้วนี่บางคนนี่ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังสนุกอยู่เลยนะฮะแล้วเอาเวลาช่วงไหนเข้าห้องอัดแล้วใช้เวลาอัดนานขนาดไหนครับ
ค่ะ
อืมในอัลบั้มชุดสองของของพวกเรานะครับใช้เวลาเข้าอัดมากกว่าชุดหนึ่งอีกนะครับเพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
มีความมีการเตรียมพร้อมที่มากขึ้นนะครับแล้วก็เราใช้เวลาในการทัวร์คอนเสิร์ตของอัลบั้มชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคู่ไปกับการอัดเพลงอัลบั้มชุดสองด้วยนะครับแล้วก็อัลบั้มชุดนี้ยากมากนะครับยากมากกว่าชุดชุดแรกนะครับ
อ่า
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ก็ ก็ละเอียดมากใช้เวลานานพอสมควร
อ๋อ
จริงๆแล้ว
อืม
การไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการเต้นในอัลบั้มชุดนี้ก็จะ
ใช่
พัฒนากว่าอัลบั้มชุดที่แล้วดังนั้นจะยากขึ้นแต่ว่าการทำงานนี่ง่ายขึ้นเพราะว่าพวกเราก็สนิทกับพี่ๆทีมงานแล้วก็
ใช่
สนิทกันเองแล้วด้วยนะคะก็จะรู้ใจกัน
อื ม
เรียกว่าทำงานไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะพูดถึงเพลงเปิดตัวดีกว่าทำไมถึงทำกับฉันได้
อ่ะ
พูดถึงเพลงเพลงนี้ดีกว่า
เพลงนี้
เป็นยังไงบ้างเพลงเพลงนี้ทำไมถึงเลือกเพลงเพลงนี้
ก็สำหรับเพลงทำไมทำให้ฉันได้ครับก็เป็นเพลงที่ แต่งขึ้นมาใหม่นะครับเป็นเพลงที่เรา อยากจะให้มีอะไรที่แบบแปลกไปเพราะว่าชุดแรกเนี่ยเรามีกองยาวมีอะไรเงี้ยแค่ชุดนี้ก็อยากจะมีอะไรที่มันแปลกแหวกไปอะไรเงี้ยทางพี่ก็บอก
อืม
อะไรหน้าหน้าที่จะเอามาแล้วก็มองมาที่คนคนนี้คนเดียวเลย
ทำไมล่ะคะหน้าเป็นกรองไม่ใช่
น้องไม่ใช่หน้าน้องเขา
หน้าเป็นมังกรเอ้ยไม่ใช่ หน้าหมวยเออ
ก็หมวยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็หน้าแบบออกจีนๆนะ
เออ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าทำอะไรที่
ฮะ
<coughs> ตรงนี้สักสักอย่างสักเพลงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เริ่มตรงนั้นก็คือเกิดเพลงทำไมทำให้ฉันได้ขึ้นมา
อืม
ก็จะมี
อืม
เดบี้ที่ท่าออกมาเลยบอกพอบอกว่าทำไมถึงทำกับฉันได้นี่มาเลยอย่าง
ใช่
มาแล้วค่ะ
นี้เลยนะฮะแสดงว่าคิดท่าเต้นด้วยใช่ไหมฮะมีส่วนร่วมในการดีไซน์ด้วย
ก็ ช่วยช่วยกันนะคะแต่ว่าเรื่องท่าเต้นนี่ก็ต้องยกให้พี่ผีไฮแจ็คของพวกเราเลย
อ่าฮะ
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับผม
นี่ถ้าชุดนี้นี่มองหน้าเดบบี้แล้วเป็นกลองจีน
นี่อย่างนั้นเลยเหรอ
ชุดหน้า มองหน้าโจอี้แล้วเป็นอะไรคะ
อาจจะเป็นกองแขก
เอางี้ดีกว่านะครับคุยถึงเรื่องเพลงทำไมถึงทำกับฉันได้นี่หลายคนก็อยากจะชมมิวสิกวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช
ว่าเอ๊ะ
่
ค่ะ
จะมีแง่มุมไหนบ้างที่ทำให้เรามาคุยกันอีกในช่วงหน้าไปชมกันเลยไหม
ใช่ท่าเต้นมันมาก
ครับผมงั้นไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก่อนครับทำไมถึงทำกับฉันได้ครับ
ไปชมเลยค่ะ
โอเคครับเราอยู่กับเพลงทะลุจอและ Bazoo นะครับก็เลยได้ท่านี้มาแล้วนะฮะแต่ก่อนที่จะคุยกับ Bazoo ต่อไปมาว่าโครงการดีๆของเรากันก่อนดีกว่านะครับจากสกาแคร์นั่นก็คือ
ใช่แล้ว Sky Care Singing Contest นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องๆคนไหนที่มีความสามารถก็รีบๆหน่อยละกันสำหรับฝ่ายหญิงอย่าลืมนะคะ เพลงของกรพินเพลงหลับทั้งน้ำตาแล้วก็ฝันร้ายสักคืนนะคะส่วนฝ่ายชาย
ฮะ ก็จะเป็นเพลงดัดในตอนเช้านะครับแล้วก็ไม่อยากให้เธอลำบากใจของฟอร์ดนั่นเองนะครับก็เลือกมาหนึ่งเพลงนะครับที่ขอนแก่นรู้สึกว่าจะปิดรับสมัครไปแล้ว
ปิดแล้วจ้ะ
ใช่ไหมฮะแล้ววันพรุ่งนี้จะมีการประกาศผลคนเข้ารอบสิบคนและวันที่ยี่สิบห้า
ใช่จะมี
ก็จะเป็นรอบชิงแล้วนะครับ
ชิงชนะเลิศนะคะ ที่เชียงใหม่อ้าวลืมบอกไปที่รอบชิงชนะเลิศเนี่ยมีพี่ฟอร์ดแล้วก็กรพินเนี่ยไปกัน
ไปเป็นกรรมการและไปโชว์เพลงด้วย
ใช่นะคะส่วนชาวเชียงใหม่ชาวเหนือนะเจ้า
ใช่แล้ว
เปิดถึงวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะจ๊ะส่วนชาวกรุงเทพบ้านเรา
ฮะ
สามสิบ กรกฎาคม
สิ้นเดือนเลยนะครับผมอ่ะก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเรายังต้องคุยกับ
ใช่แล้วนะคะนี่ค่ะเรื่องราว
Bazoo เพราะว่าคำถามที่ค้างคาใจยังอีกเยอะทีเดียวนะ
ใช่
ชมมิวสิกวิดีโอเพลงทำไมถึงทำกับช่างไล่เมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยกำปั้นบอกว่าเต้นอยู่สองวันสองคืน
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็แบบวันแรกก็มีโหนสลิงด้วยอะไรเงี้ย
ห่อเองด้วยใช่ไหมฮะ
เหาะเองด้วยครับ
พอเอง
ฉากห่อนี่ไม่มีสลิง
ความสามารถพิเศษ
ตีลังกาถึงประมาณว่าสองวันอะไรอย่างงี้ทั้งวันตั้งแต่เช้าตีกัน
อ่าฮะ ครับผมนั่น
ใช่ครับ
ใหญ่เลย
นั่นคือเพลงที่เราได้ชมกันไปแล้วทีนี้มาว่าที่คำถามซึ่งวันนี้ในช่วงนี้ก็จะมีของรางวัลจากสกาแคร์เหมือนเดิมครับผมเป็นซาเบลแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสกาแคร์ครีมนะครับ
ใช่ คราวนั้นมีใครได้ไปยังคะสามคนยังไม่มีใครได้เลย
ยังเลยค่ะ
ยังนะ
วันนี้ค่ะอ่านวันนี้นะคะคำถามของเราก็ถ้าเกิดว่าใครมีเทปหรือว่าซีดีของ
อ่า
Bazoo อยู่นะคะชุดใหม่นะคะจะทราบทันทีเลยเดี๋ยวนี้มีแอบมีน้องๆรีบวิ่งไปซื้อเลยนะคะจะได้ตอบคำถามได้คำถามเรามีอยู่ว่าในอัลบั้มชุดนี้มีอยู่หนึ่งบทเพลงที่โจอี้พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคะฟังแล้วรู้สึก หน้าแตก
ในความหมายของเพลงโจอี้จะหน้าแตกที่สุดเลยนะฮะอ่าใครที่มีเทปตอบได้แน่นอนใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมมีคำใบ้ไหมฮะ ให้ใครใบ้ดี
ก็
ขอคำใบ้สองคำใบ้แบบตัวเลือก
อ่า อ่าเป็นน้องเดบี้แล้วกันนะคะ
อ่า
โอเคก็จะมีให้สอง choice choice ที่หนึ่งก็คือเพลงดื่มนมกันเถอะส่วนที่สองก็คือจดหมายผิดซองนั่นเองค่ะ
มาเลยครับโอ้โหแค่คำใบ้ก็น่าจะตอบได้แล้วสองเจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับผมใครที่ตอบได้เอาไปเลยนะครับรับแค่สายเดียวเท่านั้นนะฮะ
ใช่แล้ว
อืม
สองเจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับเข้ามาแล้วครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับยังอยู่ก็เอ่ย
อยู่ค่ะ
ยังอยู่นะครับชื่ออะไรครับ
อ่า
พี่บีค่ะ
ชื่อพีใช่ไหมฮะ
พี่ค่ะบี
บี
นี่
ค่ะ
สวัสดี
ชื่อ
แหม
ค่
บี
แอบแยก
ะ
สวัสดีค่ะ
ร่างไปโทรอีกแล้ว
เอาละบีครับผม คำตอบแค่คำตอบเดียวครับ
ค่ะ อ่าจดหมายผิดซองค่ะ
ทำไมคิดว่าเป็นเพลงนี้เพราะว่ามีแล้วมีเทปแล้วฟังแล้ว
กำลังจะไปซื้อค่ะ
นี
กำลังจะไป่ สรุปว่าเดาถูก
เดาถูกเดาถูกหรือว่าเคยฟังเพลงนี้มาแล้วฮะ
ขอไปลองเดาดูค่ะ
ลองเดาดู
ต้องต้องถามต้องถามตัวทำไมเพลงไหน
เอ่อ <coughs> เพลงที่ถูก
อ่า
อ๋อ
เนี่ย
อะไรติดคอแล้วพี่
ก็เพลงนี้แหละมั้งเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละถูกใช่ไหมผิดซอง
จดหมายผิดซองครับถูกต้องครับบีโอ้โห แม่
ทำไมทำไมอยากรู้อยากรู้
เดา น้องบีนี่เดาแม่นแบบนี้ระวังคนไปถูถูถูนะฮะ แม่นเหลือเกิน
ก็เพราะว่าเพลงจดหมายผีซองก็บอกว่าโอเคเอ่อ จากหน้าซองถึงพี่โจอี้แต่เนื้อเนื้อหาของจดหมายคือ
ถึงพี่กำปั้น
ถึงพี่กำปั้นอะไรเงี้ยก็อ้าวนึกว่าของเราอะไรเงี้ย
อ่า
ก็หน้าแตกไป
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะมีท่อนหนึ่งใช่ไหมที่หลายคนก็อาจจะเริ่มติดปากแล้วก็คือชื่อผมแต่ไม่ใช่ของผมอ่า
ใช่ของผมอ่ะ
ชัดเจนที่สุดเลยนะ
อ่าแล้วในเพลงนี้พี่โจอี้ของเราก็ต้องซึมไปเลยนะคะ เพราะมีพี่โจอี้มาจดมาจ้องมาเกาะมาแกะไม่หล่อหรอกพี่หน้าตาก็
เมื่อกี้ ค่ะ
อ่าใช่ไหม
งั้นงั้น
เออแต่เราชอบเสียงเดบบี้มากเลยเซ็กซี่เพลงนี้
แต่จริงๆแล้ว
แต่จริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้น
นะฮะ ครับ
เอ๊ะยังไงนะคะนั่นแหละค่ะนั่นคือเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลงพูดถึงเพลงช้ากันดีกว่าในนี้มี
ใช่
อ่า
เพลงช้าด้วยเพลงช้าในสไตล์
ใช่
Bazoo
ก็จะมีกันคนละ
หนึ่งเพลง
คนละหนึ่งเพลง
คนละ feel นะฮะสำหรั่บแต่ละคนนะก็จะมีคนละเพลง
ใช
อืม
ที่ร้อง
สามเพลงนี้คือจะเป็นเพลงรักที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
ใช
ใช่แล้ว
่
แต่ละเพลงอย่างของเดบบี้ก็จะเป็นความรักแบบ
ค่ะ
ใสๆนะครับอย่างเพลง
อืม
มันไม่จริงใช่ไหมครับ
เจ็บปวดรวดร้าว
ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็น เพลงที่ ต้องสื่ออารมณ์อย่างยิ่งเลยนะคะเป็นเพลงที่ว่าร้องยากที่สุดในอัลบั้มเพลงหนึ่งก็ว่าได้นะคะมีเนื้อที่ทันสมัยแล้วก็กระทัดรัดนะคะฟังแล้วก็จะติดหูไปเลย
อืม ใช่
อืม
อ่าแล้วเพลงช้าของกำปั้นนี่เพลงอะไรครับ
เอ่อเพลงช้าของกำปั้นอ่าจะเป็นเพลงรักแบบว่าไม่อกหักนะครับจะเป็นเพลงรักแบบว่าเอาไว้กล่อมสาวอะไร
ขี้ขู่
นี
อย่างเงี้ย
ก่อนน่อน
นะฮะ
<laughs> ก็คือว่าจะเป็นแบบรักโรแมนติกหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนอ่าเพลงนี้นะครับความรู้สึกของกำปั้นว่าว่า เพราะมากทีเดียวว้าย
อ่า
เอาล่ะแหมพูดถึงเนี่ยเวลาของเรามีน้อยมากเลยอยากคุยอีกเดี๋ยวคราวหน้าอาทิตย์หน้ามาอีกค่ะไม่ต้องห่วงค่ะมากันอีกนะคะแต่ก่อนจะจากกันไปเนี่ยอยากจะให้
แน่นอนค่ะ
พี่ใหญ่ของเราฝากถึงน้องๆหน่อย
โอเคก็ ฝากให้ไปฟังดีกว่านะครับเพราะว่าเพลงหลายๆเพลงในนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวมากมายซึ่งของพวกเราด้วยแล้วก็ หลายๆส่วนที่เราเอามารวมกันให้เป็นอัลบั้มนี้ขึ้นมาครับก็ขอฝากอัลบั้มนี้กับทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็ คอยติดตามผลงานและกันคอนเสิร์ตเราก็จะมีเร็วๆนี้นะครับ
ใช่
อ่า
ประมาณเดือนสิงหา
ใช่ขอบคุณมากๆครับ
อืม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ซ้อมเต้นกันไปก่อนนะคะปรบมือหน่อยค่ะ
ครับผม และก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Bazoo ที่มาร่วมแจมกับเราในวันนี้นะครับแล้วก็มี
มอบมอบ
ผลิตภัณฑ์จากสกายแคร์ครีมนะครับครีมบำรุงผิวหน้าใสทุกเช้าและก่อนนอนจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติให้ไปใช้กันด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเลยค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราพูดคุยกับศิลปินไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้พักโฆษณาสักครู่เพราะเดี๋ยวเราจะมาเต้นกันต่อกับ
ครับ